แม่นาคพระโขนง หรือมักเรียกสั้นๆว่า แม่นาค หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า นางนาค เป็นผีตายทั้งกลม ที่เป็นที่รู้จักของไทย มีลักษณะผมยาว ห่มสบาย นุ่งโจงกระเบน ลักษณะที่เห็นเด่นชัดคือ นางจะยืนอุ้มลูกที่อยู่ท่าน้ำ เชื่อกันว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในปลายสมัยรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบัน มีศาลแม่นาคตั้งอยู่ที่วัดมหาบุตร ซอยสุขุมวิท 77 ถนนอ่อนนุช เขตสวนหลวง กรุงเทพ ประวัติของแม่นาคพระโขนง มีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนง สามีชื่อนายมาก ส่วนภรรยาชื่อนาค ทั้งสองคนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนนางนาคตั้งครรภ์อ่อนๆ นายมากก็มีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก นางนาคจึงต้องอยู่ตามลำพัง เวลาผ่านไป ท้องของนางนาคก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ จนครบกำหนดคลอด หมอตำแยก็มาทำคลอดให้ ทว่าลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติ ยังผลให้นางนาคเจ็บปวดเป็นยิ่งนัก และในที่สุดนางนาคก็ทนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม หลังจากนั้น ศพของนางนาคได้ถูกนำไปฝังไว้ยังป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร ส่วนนายมากเมื่อปลดประจำการ ก็กลับจากบางกอกมายังพระโขนง โดยที่ยังไม่ทราบความว่า เมียของตนได้หาชีวิตไม่แล้ว นายมากกลับมาถึงในเวลาเข้าได้เข้าไฟพอดี จึงไม่ได้พบชาวบ้านเลย เนื่องจากบริเวณบ้านของนางนาค หลังจากที่นางตายไป ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวผีนางนาค ซึ่งต่างก็เชื่อกันว่า วิญญาณของผีตายทั้งกลมนั้นเฮี้ยน และมีความดุร้ายยิ่งนัก ครั้นเมื่อนายมากกลับมาอยู่ที่บ้าน ผีนางนาคก็คอยพยายามรั้งนายมากให้อยู่ที่บ้านตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ออกไปพบใคร เพราะเกรงว่านายมากจะรู้ความจริงจากชาวบ้าน นายมากก็เชื่อเมีย เพราะรักเมีย ไม่ว่าใครที่มาพบเจอนายมาก จะบอกนายมากอย่างไร นายมากก็ไม่เชื่อว่า เมียตัวเองตายไปแล้ว จนวันหนึ่ง ขณะที่นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน นางนาคทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน ด้วยความรีบร้อน นางจึงเอื้อมมือยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือน เพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุน นายมากขณะนั้น บังเอิญผ่านมาเห็นพอดี จึงปักใจเชื่ออย่างเต็มร้อยว่า เมียตัวเองเป็นผีตามที่ชาวบ้านว่ากัน นายมากวางแผนหลบหนีผีนางนาค โดยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำให้รั่ว แล้วเอาดินอุดไว้ ตกกลางคืน ท่าทีเป็นไปปลดทุกข์เบา แล้วแกะดินที่อุดตุ่มไว้ให้น้ำไหลออก เหมือนคนปลดทุกข์เบา จากนั้นจึงแอบหนีไป นางนาคเมื่อเห็นผิดสังเกต จึงออกมาดู ทำให้รู้ว่าตัวเองโดนหลอก จึงตามนายมากไปทันที นายมากเมื่อเห็นผีนางนาคตามมา จึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในโดงนาด นางนาคไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะกลัวผีใบหนาด นายมากหนีไปพึ่งที่วัด นางนาคไม่ลดพยายาม ด้วยความที่เจ็บใจชาวบ้าน ที่คอยยุแยงตะแคงรั่วผัวตัวเองอีกประการหนึ่ง ทำให้นางนาคออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั้งบาง ซึ่งความเฮี้ยนของนางนาค ส่วนหนึ่งเกิดจากการถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่นั่นเอง ในที่สุดนางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดีจับใส่หม้อถ่วงน้ำ จึงสงบไปได้พักใหญ่ จนกระทั่งตายายคู่หนึ่ง ที่ไม่รู้เรื่องเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เก็บหม้อที่ถ่วงนางนาคได้ขณะที่ทอดแหจับปลา นางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์ สยบลงได้ กะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาค ถูกเคาะออกมาทำหัวปั้นเหน่ง เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณ และ นำนางนาคสู่สุคติ หลังจากนั้นปั้นเหน่งชิ้นนั้น ก็ถูกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆอีกหลายมือ ตำนานรักของนางนาค นับเป็นตำนานรักอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังอย่างไม่รู้จบ กับความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามี ที่แม้แต่ความตายที่มิอาจพรากหัวใจรักของนางไปได้ เรื่องราวของแม่นาคพระโขนง ปรากฏอยู่ทั่วไปตามความเชื่อของคนไทยร่วมสมัย และตราบจนปัจจุบัน เช่น เชื่อว่าชื่อสี่แยกมหานาค ที่เขตดุสิตในปัจจุบัน มาจากการที่แม่นาคอาละวาดขยายตัวให้ใหญ่ และล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ ก็ยังเคยเสด็จทอดพระเนตรด้วย หรือเชื่อว่าพระรูปที่มาปราบแม่นาคได้นั่นคือ สมเด็จพระพุทธจารย์ เป็นต้น อีกทั้งยังเชื่อว่า ท่านเป็นคนเจาะกะโหลกที่หน้าผากของแม่นาคทำเป็นปั้นเหน่ง เพื่อสะกดวิญญาณแม่นาค และได้สร้างห้องเพื่อเก็บปั้นเหน่งชิ้นนี้ไว้ตั้งหาก หรือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ก็ยังได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่า เมื่อปีพ.ศ.
2468 ซึ่งเป็นสมัยที่ท่านยังเป็นเด็ก ท่านเคยเห็นเรือนของแม่นาคด้วย เป็นเรือนลักษณะเหมือนเรือนไทยภาคกลางทั่วไป อยู่ติดริมคลองพระโขนง มีเสาเรือนสูง มีห้องครัวอยู่ด้านหลัง ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกรื้อถอนไปแล้ว และยังเคยขึ้นไปบนศาลาการเปรียญของวัดมหาบุตรด้วย ในขณะนั้นศาลาการเปรียญหลังใหม่ บนฝ้าเพดาน มีรอยเท้าเปื้อนโคลนคล้ายรอยเท้าคนเหยียบย่ำไปมาหลายรอบ สมภารบอกว่าเป็นรอยเท้าของแม่นาค ถึงอย่างไรก็ตาม ความเชื่อเรื่องแม่นาคพระโขนงยังคงปรากฏอยู่ในความเชื่อของคนไทย ณ วัดมหาบุตร ภายในซอยสุขุมวิท 77 ถนนอ่อนนุช เขตสวนหลวงในปัจจุบัน มีศาลแม่นาคตั้งอยู่ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาอย่างมากของบุคคลในและนอกพื้นที่ โดยบุคคลเหล่านี้จะเรียกแม่นาคด้วยความเคารพว่า ย่านาค บ้างก็เชื่อว่า ร่างของแม่นาคถูกฝังอยู่ระหว่างต้นตะเคียนคู่ภายในศาล โดยมีผู้คนมาบนบานขอในสิ่งที่ตนต้องการเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องความรัก พีททองเจือ นักแสดงชาวไทยอ้างตัวว่าสืบเชื้อสายจากแม่นาค และมีความเชื่อว่าในปัจจุบันปั้นเหน่งที่ทำจากหน้าผากกะโหลกของแม่นาคถูกครอบครองโดยนักสะสมพระเครื่องผู้หนึ่ง